สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Cabal Infinite Combo Mobile นั่นเองท่านผู้ชมครับเป็นเกมมือถือจาก Cabal ออนไลน์กันอีกแล้วนั่นเองนะครับนะหลังจากที่มีค่ายหนึ่งปิดให้บริการไปแล้วนะครับก็มีค่ายใหม่มาเปิดให้บริการนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศทีนี้นะครับเรามาดูอาชีพกันบ้างนะครับผมอาชีพตัวละครนะครับก็มีเหมือนเดิมเนาะมีพวก Warrior นะครับ Wizard Frost Shield อะไรแบบนี้นะครับผม เนี่ย Gladiator Dark Mage นะครับตัวละครก็ ผู้ชายผู้หญิงเหมือนเดิมนะครับตัวกราฟิกคิดว่าไม่น่าจะแตกต่างจากเดิมนะ ไม่น่าจะแตกต่างจากเดิมนะครับ ผมเล่นตัวนี้แล้วกัน อันนี้เป็น preset นะครับกราฟิกไม่น่าจะแตกต่างกับ Cabal ที่เคยลงมือถือมาก่อนหน้านี้นะครับผมเราสร้างตัวละครแล้วเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกภายในเกมนะกราฟิกมันก็คล้ายๆเดิมนะคุณผู้ชมครับหรือว่ามันสวยขึ้น แต่นะตอนนี้คนเข้ามา test กันเยอะมากนะตัวนี้จะเป็นแค่ตัว test เท่านั้นเองคุณผู้ชมครับสำหรับตัว Cabal ตัวนี้นะ ก็กด quest นะครับเดิน quest ก็ตัวนี้นะครับเป็น auto quest นะตัวเกมมีภาษาไทยอยู่แล้วนะครับนะกดปุ๊บเดินปั๊บกดปั๊บปั๊บเดินปุ๊บปุ๊บอะไรแบบนี้นะครับสะดวกสบายตามสไตล์ MMO แบบ auto นะ นี่ครับเดินไป ง่ายเลยนะครับผมนี่ ระบบอำนวยความสะดวกถือว่า ค่อนข้างครบครันอยู่แล้วนะครับ สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center ครับนะ จะดีมากเลยนะ โอเค รับรางวัลนี่ครับเดิน quest อยากจะดูกับสู้ต่อมอนสู้กับมอนหน่อยผมเอาที่เขาแนะนำแล้วกันนะครับเราไม่ต้องคิดนะ ถ้าใครเล่นเป็นอยู่แล้วก็ใช้ในส่วนของตัว อัพตามสบายได้เลยนะครับนะ ใครที่เป็นอยู่แล้วนะครับ มาตีกันนะครับชุดอย่างเด็ด กำลัง warp อีกคือมัน warp อีกรอบหนึ่งเหรอคือตรงนี้มอนมันไม่มีใช่ไหม ตีสิพี่ ไปครับ จะ warp ไปไหนล่ะ warp กลับที่เดิมหรือเปล่าเนี่ย ไปครับไปตี นี่โอ้โห นี่ครับหนึ่งกระบวนท่าครับมันจะ warp ไปไหนแล้วเนี่ย เราไปกด quest 2รอบไง เอาตัวนี้เลยเหรอลูกพี่ กำลัง warp แล้วไปตีเขาทำขี้เกลืออะไรวะ <laughs> ผมได้ skill book มาแล้วผมไม่เข้าใจตัวละครเรานะไม่ตีเขาทำไม กำลัง warp เอ้ยแต่ว่าชอบระบบ warp นะคือดีเลยไม่ต้องวิ่ง quest อะไรขนาดนั้นนะครับ คือแบบ warp มาให้เลยนะคืออันนี้น่าช่วยผู้เล่นได้แบบเยอะมาก นี่สบายๆตามสไตล์นะครับ นี่ครับ มาครับใครคิดถึงในส่วนของตัว Cabal นะก่อนหน้านี้ก็มีมากี่เวอร์ชันแล้วจำไม่ได้แล้วนะครับผม ก็มีค่ายหนึ่งที่เปิดให้บริการสักพักใหญ่ๆนะครับแล้วก็หายไปแล้วนะครับ โอเค จากการตีต่อครับ อ่ะไปตีครับไปตีไปตี เราอยากกด quest ซ้ำนะไม่งั้นมันจะ teleport ไปมาแบบที่ผมเล่นนะครับ นี่ครับ skill เดียว อันนี้มีของว่ะ ยืนยันรับทั้งหมด คือแบบมันมีของแบบให้เราใช้นะ โอ้ ของเพียบเลย ของเขาให้เรามาเพียบเลย อะไรแบบนี้นะมันเป็นตัว test ไงท่านผู้ชมครับมันแจกของแบบเยอะอยู่แล้วนะ แจกของเยอะอยู่แล้ว นี่ skill book นะครับ ใช้เลย โอเครับรางวัลครับ quest เนี่ยมันสะดวกสบายนะ มันเล่นแบบ easy เลยขนาดผมแบบ เล่นเกมนี้ไม่ค่อยเป็นนะครับ easy เลย เนี่ย แต่มันก็พาไปตีครับ easy จัดๆเลยไม่ต้องลุ้นเลยว่าจะตีตัวไหน นี่ครับ ความสบายสบายเลยนะ อ่ะ นี่ครับ ฟาร์มสบายครับ นี่แน่นี่แน่เรียบร้อยครับ level up มา นี่แน่ ชิวๆเนาะ ชิวๆไหม ชิวๆเนาะชิวๆเนาะ ยาวไปครับ นี่ครับ โอเค อ่ะโอเคเราก็ quest แบบสบายๆครับไม่ต้องไปซี teleport แล้วนะครับ ปล่อยให้มันวิ่งสักแป๊บหนึ่งนะครับมันจะ delay ประมาณสัก 4-5 วินะตอนที่แบบกำลังจะวิ่งไปตีแบบนี้ นี่ นี่ โดนเข้าไป อ่ะ นี่ นี่ มาครับ จัดไปวัยรุ่น อีก2ตัวนะเราก็จะทำการ teleport กลับไปคือบอกเลยว่าถ้าถามผมนะรู้สึกว่ามันเล่นง่ายกว่าเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้นะครับนะเพราะว่าตัวเนี้ยเหมือนระบบช่วยเหลือค่อนข้างเยอะนะ หรือว่าคิดไปเองก็ไม่รู้ <laughs> จริงๆถ้าถามผมก็ถ้าเอาธีม Cabal ออกก็เหมือน auto MMO ทั่วไปนะครับ เนี่ย quest แบบสบายๆนะครับ ชิลจัดเลยไม่ต้องไปซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับเนี่ยเลเวล4ละ แบบสบายๆนะอยากตีตัวไหน warp มาให้ตีเลยท่านผู้ชมครับ เนี่ยพอตีเสร็จเรียบร้อยแล้ว warp ไปต่อด้วยนะโอ้โห ไม่ต้องใช้ตัวใบวงใบ warp ภารกิจเติมในส่วนของตัวแพ็กเกจ warp อะไรแบบนี้อันนี้คือดีมาก เนี่ย teleport โอ้โหมันแบบสบายกันอะไรขนาดนั้น <laughs> มันสบายอะไรขนาดนั้น โอเค teleport ต่อครับ นี่ชิลจัดเลยนะ teleport รอให้มันตีก่อนนะผมชอบกดเบิ้ล นี่ โดนกระซวกเข้าให้ครับผม teleport กลับไปส่ง quest ให้ด้วยนะแค่เราต้องกดคุยภารกิจเองนะครับนี่ถ้ามันคุย quest ให้ด้วยนะครับแล้วปล่อยแบบ เป็น bot 100% นะมันจะโหดกว่านี้ <laughs> มันจะได้ไม่ต้องเล่นนะมันจะนั่งมองจอไปเลยนะ เลเวล5แล้ว อ๋อ ยังไง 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 โอ้โหส่ง quest อีกแล้วนะผู้ชมครับ ส่ง quest รับ quest อ่ะประมาณนี้แล้วกัน โอเค เรา up level นะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูพวกเมนูต่างๆนะครับแล้วก็ของในเกมนะอันนี้ก็มี skill book มันให้ skill book มาจาก quest ใช่ไหมเนี่ย โอเค ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับมีตัวพรีเมียมนะครับ ตรงนี้ นี่ตรงนี้พรีเมียมนะ ก็จะมีเหมือนเดิมนะครับมีโบนัส XP นะครับโบนัส skill อะไรแบบนี้โบนัสสัตว์เลี้ยงนะ ถ้ามีนะครับมันก็จะสามารถใช้ได้นะอันนี้เป็น test นะครับ shop นะก็มีของมือใหม่แพ็กเกจมือใหม่มีอยู่แล้วนะครับแพ็กเกจเริ่มต้นเนาะที่เป็นเซตนะครับ ก็มีคร่าวๆนะ ตัวเมนูเนาะก็เหมือนเดิมนะครับมีตัวละครนะครับอัพ status อะไรบ้างนะครับอุปกรณ์ที่เราสวมใส่อยู่นะตอนนี้นะครับ skill เราจะใช้ skill ไหนบ้างนะครับในการเล่น ก็มีเยอะนะตัวนี้ยังไม่เปิดนะในส่วนของ Soul Ability นะ wing นะครับอันนี้ปีกนะอันนี้น่าจะเป็นช่องสัตว์เลี้ยงนะครับ ช่องสัตว์เลี้ยง มีให้เราติดตั้งเหรอ มันแค่แนะนำมาเฉยๆ อันนี้ก็เป็นพวกหิน stone ต่างๆนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการอัปเกรดในส่วนของตัว point หลอด อันนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับ Rate Mastery เหรอ อันนี้ก็จะเป็นพวกคะแนนเฉยๆนะครับด้านล่างก็จะเป็น shop นะ โอ้โหกดอะไรเข้ามาใหม่เป็นแบบนี้อีกแล้ว อัปเกรดนะครับก็จะมีการอัปเกรดพวกตีบวกมี quest นะครับมีการ craft ของรอเปิดนะมีกิลนะครับระบบเดิมก็มานะ dungeon ต่างๆนะครับก็มีให้เราเล่นนะ dungeon ถ้าปลดต้องรอปลดล็อกก่อนนะน่าจะทำการ warp teleport ไปให้เลยนะครับน่าจะเล่นง่ายอยู่นะ มีการเพิ่มเพื่อนมี season pass นะครับตัวนี้ก็ยังไม่เปิดนะยังไม่มีช่วง season pass ให้เราเนาะเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้ใครสนใจนะครับ Cabal Online เนาะลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ